สามารถพาน้องๆนะคะ มาชิมผลิตภัณฑ์ของ Hi-Q ของเราก่อนได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่บอกว่าอยากชิมรสชาติเช่นกันนะคะ ก็สามารถพาน้องๆมาชิมผลิตภัณฑ์ของ Hi-Q ของเราก่อนได้นะคะ และพิเศษสุดๆเลยค่ะกับ Hi-Q ของเราในวันนี้ เราได้มีลูกโป่งนะคะ มาแจกให้กับน้องๆด้วย น้องๆที่บอกว่าอยู่ที่บิ๊กซีนะ สามารถเดินมารับลูกโป่งนะคะ ได้เลยนะ ที่บูธของ Hi-Q ของเรานะคะ ลูกโป่งของเรานำมาแจกให้ฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็รอบนี้จำกัดด้วยมีแค่ 20 ลูกเอง น้องๆที่บอกว่าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้ว คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่บอกว่ามากับน้องๆนะคะ ก็สามารถพาน้องๆมารับลูกโป่งได้นะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่ารอบนี้มีเพียงแค่ 20 ลูกนะคะ เพราะว่าลูกโป่งเมื่อวานแจกไปเยอะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่บอกว่าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะคะ บอกว่าอยากทดลองชิมนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Hi-Q ของเรานะคะ ว่ามีรสชาติอร่อยถูกปากน้องๆหรือเปล่านะคะ วันนี้เรามีมาให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆได้ทดลองชิมฟรีอีกด้วยนะคะ และพิเศษสุดๆนะคะ กับลูกโป่งของเรานำมาแค่ 20 ลูกในรอบนี้นะคะ คุณลูกค้าที่บอกว่าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้ว อยากให้น้องๆนะคะเอาลูกโป่งกลับไปเล่นที่บ้านก็สามารถมารับได้ฟรีเช่นกันนะคะเอาละค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ ดิฉันก็ขอนะคะ แนะนำกับผลิตภัณฑ์ของ Hi-Q ของเรานะคะ ที่เหมาะกับน้องๆนะคะ ที่มีอายุ 1-3 ปีขึ้นไปนะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ช่วยแค่บำรุงสมองอย่างเดียว คุณแม่พาน้องมาเอาลูกโป่งก่อนได้นะคะ เรามีลูกโป่งมาแจกให้ฟรีด้วย อยากได้เดินมาเอาเลยค่ะสวยๆไม่ต้องอายค่ะ มาเอาได้นะคะ ไม่เสียตังค่ะลูก แล้วพี่ฉีดยาแล้วด้วยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะหยิบได้เลยค่ะนะคะ
หลานมีกี่คนคะ 3 คน พอแล้วค่ะ เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้นะคะ
ค่ะหยิบเอาเลยค่ะ กินขนมด้วยกินนมพี่ด้วยไหมคะ วันนี้พี่นมมามีนมมาแจกอะพี่นมของ Hi-Q ค่ะ ไม่ใช่นมพี่นะคะ เดี๋ยวแม่จะตบเอานะคะอ้าวนะคะหนึ่งกล่องค่ะสวยๆนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ค่ะนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่บอกว่าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนะคะ สามารถมารับของแจกของฟรีที่บูธ Hi-Q ของเราได้เลยนะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่บอกว่าช่วยในเรื่องของบำรุงสมองไม่พอเลยนะ ยังช่วยในเรื่องของภูมิต้านทานโรคอีกด้วย แก๊งนี้มากันเยอะมากจะพอแจกไหมเนี่ยนะคะอ้าวเอานมไปคนละหนึ่งกล่องนะคะ ใครกินแล้วอร่อย